นี่คุณขาสั่นจนคุณยืนไม่ไหวใช่ไหมในการที่คุณมาบ้านหลังเนี้ย
คือ เมื่อกี้ผมกะวางมาดเลยไง
ยังไง
เพราะว่าให้เหมาะกับสถานที่วันนี้เพราะผมได้ข่าวว่าวันนี้นี่ระดับมิวเซียมห้องนี้
แต่ละชิ้นนี่หอบหิ้วมาจากเมืองนอกหมดเลยเนาะที่เด็ดห้องนี้ก็คือรูปนี้
ผมเห็นรูปนี้
รูปนี้ประมูลมาประมาณ1 ล้านเหรียญค่า tax ค่าภาษีค่าคอมค่าหาเลยไม่รู้ล้านล้านเศษล้าน US ล้าน US
บานละล้านเนี่ยเหรอ
ไม่ นี่บานละล้าน
2 อัน2 ล้านห้องน้ำ grand restroom เท่าไหร่ฮะ
50-60 ล้านได้50-60 ล้านได้
ฮะ
เข้าไปเลย
เฮ้ยปะปี้
เฮ้ยกลิ่นดีมากกลิ่นแบบ
เฮ้ย ปะปี้มันปีนบันไดวนด้วยเหรอโคตรเท่เลยอ่ะ
มีกระไบวน
เขาไม่ได้จัดจริงๆก็เสื้อผ้าเขามาหาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้ไฟ โอ้โห
ไอ้เชี่ยแม่งโคตรเท่มึงโอ้โห
ตอนแรกก็คิดว่า เสื้อผ้าทำไมมุมเล็กจังเลยโอ้โห
นี่มันคือ
นี่คือห้องเสื้อจีอันโน้นเกือบ40 ล้าน
อันไหน
ไปดูห้องบน
ปี ถือว่าเป็นเด็กปีได้ไหม
มาเลยเป็นผัวฉันละกันมาเลยเป็นผัวฉันละกัน
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนเคหสถานบานปลายฮัลโหลเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยช่วงนี้วันนี้นะเดี๋ยวพี่ฟอยนะจะพามาบ้านปะปี้ของพี่ฟอยแนวใหม่เลยไม่มาช่วยกันก็คือเป็นแนวนี้แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ตอนแรก
สดใสแล้ว
ยอมแล้วยอมแล้ว
ยังไงอะ
ยอมแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
จะเปลี่ยนเป็นแนวบ้านขายบ้านเด็กแล้วตอนนี้
ช่วยแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่คุณขาสั่นจนคุณยืนไม่ไหวใช่ไหมในการที่คุณมาบ้านหลังเนี้ย
คือ เมื่อกี้ผมกะวางมาดเลยไง
ยังไง
เพราะว่าให้เหมาะกับสถานที่วันนี้เพราะผมได้ข่าวว่าวันนี้นี่ระดับมิวเซียม
วันนี้พูดจริงขนลุกผมเรียกว่าปะปีเลยเพราะว่า
นี่คือป่าปีของคุณเลยเหรอ
ต่อไปนี้ผมจะเป็นทาสรับใช้บริวารเขาวันนี้กูต้องได้กลับอย่างต่ำ3
นะ
กะรัต
เพชร
ไฟหน้ารถเนี่ย3 กะรัตต้องมีได้
โอ้ไปเชียงกงนี่ ประวัติโดยสังเขป
รันวงการผมว่าเขาเป็นไอดอลในหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จ
ครับผม
เขาเริ่มต้นจาก zero ครับผม
เฮ้ย0 บาท
เริ่มต้นจากศูนย์จนทุกวันนี้โอ้โห
มีเยอะ
ครับ
ไม่เล่น1 บาทเลย
กูจะมาขอเขาเนี่ยครับกรมที่ดินบอกว่าน่าจะตารางวาละ 8-9 แสนเพราะว่ารถไฟฟ้าตัดผ่านแล้วลาดพร้าว200 ล้านนะ200 ล้านนะ
ที่นี่แพงมากแล้วไอ้บ้านอะบ้าน
เคยไปพิพิธภัณฑ์ลูฟไหม
เฮ้ยเคยไปซื้อทัวร์
เคยไหม อันนี้คือโซนหนึ่งของในพิพิธภัณฑ์ลูฟอยู่ในบ้านหลังนี้ครับภาพวาดมูลค่า1 million ดอลลาร์
1M แล้วเป็น
อยู่ใน
M ดอลลาร์
30 ล้านบาทไทย ทำไมรู้ดี
เพราะว่าเขาคือ
ปะปีครั้งหนึ่ง ปะปีปะปีมารับหนูหน่อยปะปี
ปะปีในนี้นะเราต้องไปหาปะปี
เอาละ ปะปี
ไปพา
ปะปี ปะปี
โอ้โห โอ้โห
ปะปี
โอ้โหถวาย
ปะปี
โอ้โห
ปะปี ก่อนอื่นต้องถามปีก่อนเลยว่าที่มาที่ไปของที่ตรงนี้มันยังไงฮะตอนเริ่ม20
โอ
คือตอนนั้น
้
ปีที่แล้ว
เพื่อนน่ะเขาแบบจะใช้ถูกตังค์เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเขาไปวางจำก็เลยกนะจำนองเอาไว้นะ
ครับ
ครับ
กับเจ๊คนหนึ่งอ่ะเถ้าแก่เนี้ยคนหนึ่ง
ครับ เท่ากันนี้
แล้วจะถูกยึดภายใน2-3 วันนี้แล้วชูชัยช่วยซื้อหน่อยพี่บอกเอาคำเดียวนะไม่เคยเห็นที่เลย5
อืม ครับ
ล้าน 5แล้วกัน
คือซื้อแบบไม่ได้ดูที่ดูเลย
ไม่ได้ดูที่เลยจริงๆไว้ใจอยากช่วยเพื่อนเขาก็โอเค
วายตายแล้ว
เราก็ไปโอนเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราว่างเพราะเราเหนื่อยมากมาดูที่มันดีเว้ยค่าถมที่ก็ล้านกว่าแล้วนะปัจจุบันนี้ตาราง
ตรงนี้
วาละ 400,000 650 ตารางวาคือประมาณ260 ล้าน260 ล้าน
ที่ดินเปล่าๆ
ที่ดินเปล่าๆยังไม่รวมมูลค่าบ้านอีก200 ล้าน
ขนลุก
ใช่โอ้ย
นี่เรื่องจริงหมดเลยนะ
20 ปี
บารมีพี่20 ปีใช่พี่อยู่มาเกือบ10-20
20 ปี
ปีไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆนี่คือพี่เป็นคนประเภทใจร้อนเล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่ตูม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 เลย
ตูมเลยตูมเลยคือไม่ได้ปลูกรอมันโต
ไม่ชอบรอใส่ไปเลยแพงเท่าไหร่กูจ่ายไม่อ่านฐานะอย่างเรา
ใส่ตอนไม่เดี๋ยว นี่ เท่าไหร่ต้นไม้
แสดงว่าบานแรกเลยบานแรกนะต้นไม้
บานแรกเลยเหรอ
จากที่ดินเปล่าๆบานแรก
อันนี้ 200,000 กว่าแล้วก็มีลีลาวดี3ต้นล้านแล้วก็มีจันผาซึ่งตอนนี้อนุรักษ์เธอไปดูเสร็จ15
เป็นไม้
กิ่งใหญ่ยักษ์อลังการ
เอาแค่ตอนแรกต้นไม้ตอนนี้ที่เอามาลงประมาณกี่บาทได้ครับบานแรก
โอ้รวม
หลายสิบล้านค่าต้นไม้อย่างใช่หลายสิบล้าน
เฉพาะต้นไม้เหรอครับป่าปี
หลายสิบล้านแค่ต้นไม้
หลายสิบ
คิดถึงลูกคุณเลยเรียกปะปี
ใช่ใช่เหมือน
แล้วก็ทำ น้ำตกอีกมี2น้ำตก
ปะปีเราขอดูปกติรายการอื่นปะปีเข้า
เราไปดูสวนกันก่อนเนาะ
ป่าปี
ประตูหน้า
เดี๋ยวโอ้โห
ปะปีรายการเราเข้าประตูข้างหรือประตูหลัง
เราควรเข้าประตูหลังพี่ชอบ
ว้า
โอเค งั้นเราเข้าประตูหลังบ้านปะปีไป
ไปตามป่าปีไป
พี่ชอบประตูหลัง
อันนี้เป็นโซนสวนก่อนใช่ไหมปะปี
ไปดูสวนก่อน
ใช่เราไปดูสวนก่อน
นี่นะคือน้ำตกแดงเป็นหินแดงเหรอป่าปี
ใช่ มันเป็นหินสีแดงพี่เลยเรียกน้ำตกแดง
อ๋อนี่หินจริงหมดนะ
แท้หมดเลยทุกก้อนน้ำตกทำเป็นสิบสิบล้านอ่ะเพราะหินมันใช้ยกเคนเข้ามาวาง
ที่ว่าเป็นสิบนะเนี่ย
มันคนยกไม่ไหวอยู่แล้ว
มันไม่ใช่เรซินไงเราไม
นู่นอีก่
ชอบเฟกเราชอบเนี่ยหินหมดเลยก็มาเรียงอ่ะ
ที่เห็ นทุกก้อนนี่หินจริงหมดนะ
แท้หมดทุกจิกทุกก้อนร้อนอ่ะ
20 ก็มี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ป่าปีร้อนป่าปีร้อนดูแล
ร้อน
เดี๋ยวดูแลให้เดี๋ยวถือโอเคครับผม
ให้ป่าปีดูอยู่ในร่มนี่นั่งนี่ก็ได้
ในร่มตรงนี้
นี่
โทษนะ
อันนี้คือหนึ่งในต้นที่
นี่ใช่ไหม
อนุรักษ์ตอนซื้อเขาก็บอกไม่มีอีกแล้วนะ12 กิ่งที่จำได้แต่ตอนนี้โอ้โห
แตกแล้ว
มันขึ้นไปเกือบ2 ชั้นน่ะ
โหนี่คือไม้อนุรักษ์แล้วใช่ไหมอ่ะเพราะเขาซื้อขายกันไม่ได้แล้วตอนนี้
ใช่จันผา ไม่ได้ไม่ได้
จันผาเป็นต้นไม้ที่ตามแบบตามโขดเขาโขดหินตามอุทยานอะไรต่างๆเป็น
อ๋
ใช่ใช่
ไม้อนุรักษ์แล้ว
อ
ตอนนั้นพี่ซื้อ120,000เนาะเดี๋ยวนี้น่าจะหลายก็ 20 ปีที่แล้ว
กี่ปีแล้วอ่ะ ปี 20ปีตอนที่มาซื้อที่ตอนนั้นใช่ไหมปี
ใช่ใช่แต่ที่แพงสุดคือลีลาวดี3ต้น1
โห
ล้านบาท
ฮะแค่ต้นไม้อย่างเดียวนะแค่ค่า
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
เนี่ย
ต้นไม้ก็เป็นหลายสิบล้านแล้วนะฮะ
ลีลาดีเธอเห็นไหมสูงขนาดนี้ไม่ค่อยมีเพราะข้างล่างอีก1 เมตรนะ
เฮ้ยนี่อันนี้เป็น
เริ่มสูงขึ้นมาอย่างเงี้ยปกติลาวดาแบบนี้
เพิ่งมาเห็น
เคยเห็น
ใช่ไหมอันนี้สูงอ่ะ
เดี๋ยวนี่รีสอร์ทหรืออะไรเนี่ยเดินขึ้นมาเดี๋ยวเรา
ผมเพิ่งเข้ามาเห็นสระว่ายน้ำ
อีก
อ้อมไปดูนู่นเดี๋ยวปีร้อนไปเดินไปทางนู้นเดินไปทางนู้น
ไปดูอีกไป
ร้อนเดี๋ยวไป
ดูปีร้อนระวังอย่าให้แดดโดนปี
ไม่ได้แล้ววันนี้ต้อง2 กะรัตต้องมี
โหได้ขนลุกไปหมดพี่เอิร์ด
เนี่ยพี่จะว่ายน้ำทุกวัน
ไว้ตรงนี้แล้วก็
เหรอ
ใส่
แต่เดี๋ยวพี่จะทุบทิ้งใหม่หมดเลย
อ้าวบานอีกแล้วเหรอปี
บาน
ไม่ใช่มันเบื่อแล้วไงอยากเปลี่ยนเป็นสีสันใหม่ๆพี่เป็นคนชอบเบื่อแล้วเราก็แล้วมันเริ่มร่อนบ้างมันอยู่มานานแล้วไงไม่ได้ซ่อมเลย
ก็คือถ้าเกิดว่าที่บ้านตรงนี้ก็คือเริ่มจากที่เปล่าแล้วเราเป็นคนมาสร้างทุกอย่างด้วยตัวเอง
โหสวยมาก ทุกอย่างแล้วออกแบบเองคิดเอง concept เองอะไรเอง
ตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ปะปีตรงนี้
เท่าไหร่ปะปีเฉพาะ
ไม่แพงสระว่ายน้ำไม่แพงเดี๋ยวนี้ทำกันก็
สระ
2-3 ล้าน ไม่แพงหรอกสระว่าย
เดี๋ยวนี้ทำกัน 2-3
ไม่แพง
น้ำอ่ะ
ล้าน
ไม่แพงเพราะว่าข้างในมันจะอาจจะมีเยอะกว่านี้
อันนี้เราแค่ต้องบอกว่าแค่ตรงสวนกับสระว่ายน้ำก่อนนะหมดตรงนี้เท่าไหร่ปี
นี่คือ นี่
50 ล้าน ได้
จบ ไปเข้าบ้าน
ไปเพราะว่ามันเหงื่อมันแตกมันหมดแล้วเนี่ย
50 ล้าน 50 ล้านแพงกว่าเกือบหลายๆที่เราไปมา
อันนี้เพราะความตื่นเต้น
อันนี้เป็นโซนล็อบบี้หรือว่าเป็นห้องรับแขกหรือว่านั่งเล่น
จริงๆอ่ะทางเข้าคือตรงนู้น
ครับ
ฮะ
แต่จะเข้าตรงนี้ก็ได้
อ่า
จะเข้าตรงนั้นก็ได้
อ่า
แล้วก็จะเข้าตรงนี้ก็ได้
อ่ามัน
ทำไมหลายทางเข้าจังอะปี
บ้านเราต้องเข้าหลายๆทางสิคะมันถึงจะสนุก
อ๋อ อันนี้คือเป็นแนวไหนปะปิ๊ช่วยบอกคนดูหน่อย
พี่ชอบอะไรที่เป็นยุโรปแต่ก็มีส่วนที่เป็นเอเชียเพราะว่าคำว่า
อ่า อืมอืม
Antique เนี่ยทุกชาติสวยหมดมี mix and match เดี๋ยวไปดูข้างบนจะมี
อ่า
ความเป็นพม่าก็มีเวียดนามก็มีจีนก็มีแต่ละชิ้นนี่หอบหิ้วมาจากเมืองนอกหมดเลยเนาะ
อ๋อ ห้องนี้
ผมเห็นรูปนี้
ที่เด็ดห้องนี้ก็คือรูปนี้รูปนี้ประมูลมาประมาณ1 ล้านเหรียญค่า tax ค่าภาษีค่าคอมค่าหาเลยไม่รู้ล้านเศษล้าน US ล้าน US
ดอลลาร์
US ดอลลาร์เพราะว่า
ณ กี่ปีนะปะปีตอนนู้น
นี่ประมาณเกือบ20 ปีแล้วจำอะไรไม่ได้เลยมันเยอะของอะจำเยอะมันเป็นของ
โอ้จริงเหรอคือ
เยอะมาก
ประมูล
ตอนนี้น่าจะมี35 ล้านไม่เกินไม่ต่ำ
ตอนนั้นประมาณเหรียญหนึ่ง25 บาทเดี๋ยวนี้มัน 30 กว่า
ตอนนี้ก็ 40
เอาไว้รับแขกเวลาใครมาก็ไว้นะต้อนรับเนาะ
อันนี้คือมาจากไหนปะปี
อันนี้เป็นประตูร้านเพชรที่ World Trade แล้วทุกคนเวลาปิดร้านปุ๊บคนจะมายืนถ่ายรูปเพราะมันสวยมาก
พอปิดปุ๊บ
เพราะพี่ออกแบบเอง
อ๋อนี่คือยกมาทั้งบานเลยเหรอปะปี
นี่มาชิ้นหนึ่งนี่มาชิ้นหนึ่งและนี่คือหน้าต่างนะเดี๋ยวหยิบให้ดูคือหน้าต่าง4
อ่า
แต่
แผ่น
อ่า
เราก็มองเห็นทะลุ
พอมัน4 แผ่นมันไม่พอพี่ก็เลยไปซื้อตัวนี้แบบยุโรปมาผสมผสาน
อ่า แล้วก็ให้ช่างเติมข้างๆ
เสร็จแล้วอันนี้ก็ให้ช่างแกะและนี่ก็เป็นโลโก้พี่เห็นไหมกลัดทองเกล็ด
ซีซี
ชูชัย
ทอง
อ่า
ก็มาเลยเป็นประตูที่พี่รักมาก
เพราะผมจำได้ว่ายุคหนึ่งที่คุณชูชัยเริ่มบุกเบิกอ่ะคือร้านเขาโดดเด่นเรื่องร้านสไตล์
อ่า
ใช
ที่ไม่เหมือ่นใครเป็นร้านขายพวกเพชรพลอยที่แบบว่าเลิศสุดสมัยนั้นน่ะเนาะ
ไม่เหมือนใคร
มันทำให้เราคิดถึงร้านเก่าด้วยเนาะปีเนาะ
ใช่เราทิ้งไปเสียดาย
เออเออปีเนาะ
เนี่ยข้อดีของการเล่นของเก่าดีตรงนี้
แล้วมันประมาณเท่าไหร่ปีประตูนี้
ไม่แพงไม่แพงตัวนี้ประมาณ
สั่งทำอ่ะ ตอนหนึ่ง
50,000
50,000 สี่แผ่นก็200,000แล้วเนาะ
ช่อง
เฉพาะบล็อกนะเฉพาะบล็อกตรงนี้นะ
อีนี่ประมาณน่าจะ
แค่ตรงนี้เหรอ
อ่า
10,000 กว่าบาท
แค่ตรงนี้
อีก10,000กว่าบาทอ่ะก็คูณไป
ต่อแผ่นแล้วนี่ก็ประมาณไม่กี่พันแต่อันนี้ก็แพงอยู่
แสดงว่าบานหนึ่งก็ต้อง
ตีว่าช่องล็อกละสัก
ก็ 200,000 กว่า
200,000
อ่าล็อกประมาณล็อก
มั้ง 200,000 กว่าทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมด200,000กว่าแต่มันจากจิตใจ
เออ
ใช่แต่มันทำดีไง
เฮ้ยทำไมมีอะไร
หันหน้าเข้ากล้องเป็นห่วงไงเดี๋ยวไม่ได้สื่อ
เป็นหัวดูแล
เราใช้บ่อยไหมห้องนี้เราใช้ทำอะไรฮะ
โอ้เมื่อก่อนจัด Homey Night เชิญแขกมา 20 ท่าน ซื้อเพชร และไปตีแวร์
แวร์ซาย
อันนี้แวร์ซายอันนี้เป็นสไตล์แวร์
ซายแวร์ซายน่ารัก
แวร์ซายแสดงว่าตั้งแต่สร้างบ้านหลังนี้คือคิดไว้แล้วว่าห้องนี้เอาไว้ทำอะไร
ซาย
ใช่ พี่จะตั้งชื่อไว้หมดเพื่อเรียกง่าย
ไม่ แสดงว่าไม่ได้บานเราวางไว้แล้วว่าห้องนี้ต้องเอาไปใช้งานฟังก์ชัน
ตอนทำนั้นเป็นเรื่องลงตัวลงตัวหมดเลยเชื่อไหมเฟอร์นิเจอร์ที่พี่ซื้อไว้พอวางปุ๊บพี่จัด2 วันนะ เป๊ะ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 ไม่มีชิ้นไหนไม่มีลงตัวเลย ซื้อเสร็จปุ๊บพอมาวางห้องอุ้ยตายลงตัวหมดเลย
พี่ซื้อที่ไหนชุดนี้
ไม่มียี่ห้อพวกนี้ของเก่า
ของเก่าจริงไม่มี
อ๋อเหรอ
อายุแบบโอ้โหหลาย
แบรนด์
ก็คือเป็นของ
ร้อยปี
ง่ายๆคือในวังในอะไรอย่างเงี้ยเหรอปี
แต่ไม้แต่มันเป็นไม้นะ มันไม่ใช่เรซินมันเป็นไม้แทๆ
อันนี้คือ้ไม้เหรอ
ไม้หมด
แต่ว่าผ้าเก่าอ่ะคือพังไปหมดแล้วพี่มาบุ
นึกว่าเป็นเหล็ก
ไม้หมด
ใหม่
กี่สิบเท่านั้นเอง
ห้องนี้ถ้าประเมินราคาสายตาคร่าวๆประมาณเท่าไหร่
ผมเหรอ20 ล้าน
ตีกลมๆ
เกิน
โอ้ย
มันมีนี่อีก เธอไปเห็นดูสิหินใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องไปหาเลย
อ๋อผมไม่เห็นฝั่งนู้น อ๋อมีตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นห้องพระไหมฮะ
โอ้นี่มีหิ้ง
ใช่ก็เป็นอันนี้เป็นเหมือนแบบก็ได้
นิ้ววาง
coffee break
แต่ห้องนี้ทั้งหมดกี่สิบล้านฮะประมาณ
ตีมาสัก
ไม่จำไม่ได้อ่ะ
40 ปีพูดไปห้องนี้กี่ล้านครับ
40-50 ล้านได้ประมาณนี้ห้อง
ไป 40-50 ล้าน
ใช่
โอ้
พี่ยังไม่เคยใช้เลยนะให้แขกใช้
เหลือง เอาไม่เคย
เราเรียกว่า Grand Rest Room
เห็นว่ามีรูปราคาเท่าไหร่นี้
ไม่ทันแล้ว
อยู่นี่ไงเข้ามาดูสิ
เท่าไหร่ปี
ขี้อย่างมีระดับ
30 ล้าน ไปดูเด็กเนี่ยเป็นบรอนซ์เป็นบรอนซ์นี่ไง
30 ล้าน
นี่คือ30 ล้าน
ระวัง มันจะงับคุณอยู่แล้วระวัง
30 ล้าน
อันนี้คือประวัติปะปีได้มายังไง
แพงมาก
ได้มา
ประมูลอีก
ที่มาที่ไป
ซึ่งปะปีก็จำไม่ได้แต่ละชิ้นมันของ
จำไม่ได้เรารู้แต่เราชอบลีลา พี่เป็นคนชอบพวกนี้เนี่ยดูนี่ได้บานละล้านนะ
นี่ยาโดปะเนี่ยปะปี
เนี่ย บานละล้าน
นี่บานละล้าน
บานละล้านเนี่ยเหรอ
ไม่ นี่บานละล้าน
2 อัน2 ล้านรูป 30
ไม่มี 4บานที่ซื้อเป็น
อ๋อ
Four Season
4 ล้าน
เดี๋ยวไปดูสิอยู่ข้างบนอีก2บานใช่อันนี้ก็แพงเนี่ย
อันนี้ขอบประตูนี้
ขอบประตูนี้ได้ยังไงปะปี
อันนี้เป็นเหมือนต่างจีนอะไรเงี้ยเป็นฉากซุ้มอะคนจีนสมัยก่อนพี่คิดเองหมดว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้
ผม แล้วก็เริ่ม
แล้วเราไม่มีช่างอะไรมา
มีอยากมีอะไร
ปะปีก็ต้อง
ช่วยแนะนำ
ไม่มี
เดินชี้บอกอย่างเงี้ยเหรอ
ช่างจะต้องเก่งพี่บอกเลยเธอกลุ่มไปนะแล้วเธอทำชั้นทำเชิงแล้วเธอทำตามรอยหยับได้ครับพี่แล้วมันก็ทำให้ฉันเลย
ได้หมดเลย
แต่ปะปีก็ต้องมี
ไม่ต้องมาใช้พิมพ์คงพิมพ์เขียวว่าเทคนิคไม่ต้องเสียเวลาเพราะเรารู้ว่าเราคุยมันแล้วมันรู้เรื่องเพราะมันเป็นช่าง
เสียครับ
ตอนหลังโอ้โหไวเลยคนนี้มาปุ๊บปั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 ๊บ
รู้ใจละ
มันทำตามที่เราสั่งเลย
ปะปีก็ต้องเดินเดินแต่ปะปีต้องมาบอกเอง
ทุกอาทิตย์พี่ทำงานวันพี่หยุดวันอาทิตย์วันอาทิตย์มาปุ๊บพี่สั่งเลยตื้อๆบ้านหลังนี้แต่งอยู่7
ครับ
เดือน
เฮ้ยก็ไม่นานนะ
แต่จัดของ2 วันทุกคนบอกโอ้โห detail เยอะมาก
โอ้
นี่อันนี้ไม่
ปีก็
อยากได้จังเลยลูกเนี่ย
แพง ตายแล้วเธอไว้ฉันแก้สวยกว่านี้อีก
ห้องน้ำ grand restroom เท่าไหร่
เออ
50-60 ล้านได้50-60 ล้านได้
ฮะ
ไอ้เหี้ย
นี่เธอเห็นแก้วนี้ไหมแสนกว่าบาทนะ
อะไรปะปี
ไอ้เหี้ยห้องน้ำ 60 ล้าน
เนี่ย อย่างเงี้ยกลัดทองเนี่ยแสนกว่าบาททั้งชุด
เนี่ยเหรอ อ่ะปะปีเดินนำแล้วพวกผมเข่าอ่อนแล้ว
ปะปี
เดี๋ยวไปดูห้อง
ปะปี
หนูว่าเป็นเด็กปีได้ไหม
บน มาเลยเป็นผัวฉันละกันมาเลยเป็นผัวฉันละกัน
มึงอย่าลืมกูนะไอ้ฟอยน้องกำลังจะได้ดี เฮ้ยฟอย
เฮ้ย
โห
โอ้
โหเรื่องใหญ่แล้วเอา ต่อไปจะเป็นห้องมึงตรงเนี้ย
คุณรู้จักฮิวฮัฟเนอร์ไหม
โหใช่ใช่
เขาคือเป็นแบบเป็นปาปีในวงการฮิวฮัฟเนอร์เพย์บอย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
แต่เขาคือ
คือเหมือนป่าหิ้วเลยอ่ะนี่คือบ้านของฟอยในอนาคตฮะดูฮะ
เหรอ
เข้ามาเลย
โอ้กูปูให้เลย อย่าลืมพี่แค่นั้นพอ
เข้ามาเลยเชิญเลย
ครับผม
นี่มาแล้วมาแล้ว
เข้ามา
ครับผมเชิญ
นี่ปะปีปะ
เลย
ครับ
ปีเชิญละ
เข้าไปเลย
เฮ้ยปะปี
เฮ้ยกลิ่นดีมากกลิ่นแบบ
เฮ้ยปะปีมันปีนบันไดวนด้วยเหรอโคตรเท่เลยอ่ะ
มีกระไบวน
โอ้โห
เข้ามาดูอ่ะห้องน้ำก่อน
นี่ห้องน้ำ
มีดาวมีเดือน
ตอนนั้นไอเดียที่บอกว่าต้องเป็น2ชั้นนี่มาแต่แรกแล้วป่ะห้องน้ำจะต้องมีบันไดเดินทะลุวนขึ้นไป
พี่คิดเดี๋ยวนั้นเลยตายแล้วไม่ได้แล้วห้องเสื้อฉันเสื้อผ้าพี่มหาศาลก็เลยเกิดบันไดแก้วขึ้นต่อขึ้นไป
ซินเดอเรลล่า
ก็ต้องไปขอเขตขออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันจะสุดแค่นี้ใช่ไหมปะปีแต่ปะปีต่อขึ้นไปอีกครึ่งชั้น
ใช่ใช่ ต่อขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
เวลาเราอาบเสร็จแล้วเราจะแก้ผ้าแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบน
เดินขึ้นไปเลยวิ่งวิ่ง
เราขึ้นไปดูได้ไหมฮะ
ตุ๊ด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 
ไป ดู แล้วบันไดเป็นบันไดแก้วด้วยไปอีฟอย
อุ้ยนี่เป็นแบบห้องน้ำที่เจ๋งมาก โหนี่เสื้อผ้าก็คือไม่พอละ
นี่ ไม่มีห้องนั้นอีกห้องหนึ่งนะ
ข้างในอีก
อันนี้
ข้างใน
และนี่ก็
คร่าวๆ
เข้าไปอีก
ล้น
ให้ดูประมาณนี้พอเพราะว่า เขาไม่ได้จัดจริงๆก็เสื้อผ้าเขามาหาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟอย โอ้โห
ไอ้เชี่ยแม่งโคตรเท่มึงโอ้โห
ตอนแรกก็คิดว่า เสื้อผ้าทำไมมุมเล็กจังเลยโอ้โห
นี่มันคือ
นี่คือห้องเสื้อจริงเสื้อพี่ขนาด
โอ้โห
โอ
นี้
้
แล้วมันก็ล้นไปห้องโน้นแล้วมันก็ล้นมาห้องนี้กะจะต้องทำอีกห้องหนึ่ง
ย ปะปีหนูอยากรู้ว่า 20 ปีที่แล้วอะเราเอาไอเดียนี้มาจากไหนที่มันจะต้องมีห้องลับเก็บเสื้อผ้าเป็น walk in closet
พี่เป็นคนนักคิดไงคนถึงบอกว่าไอ้ตายชูชัยทำไมเธอคิดได้ไงเธอเก่งกว่าสถาปนิกอีกนะมาบ้านมันถึงดังไง
จริง จริงว่ะ
ใช่มัน
บ้านมันถึงดัง
Amazing ทุก
บ้านถึงดังใช่
เพราะว่าสถาปนิกเขาคงไม่มาคิดอะไรแบบนี้เราเขาคงทำตามแบบอพาร์ตเมนต์
ไอเนี่ย
ครับ
ประตูเป็นวะ
เขาคงไม่ไปทำซิกซกซิกแซกแม้แต่ ceiling เนี่ยเป็นผ้าไทยผืนละล้านนะ
เฮ้ย
เฮ้ยผมเพิ่งเห็นปะปี
ผืนละล้านนะเห็นไหม ผืนละล้านนะพี่มาทำ ceiling อ่ะมีประวัติหมดเห็นไหม
จัดทำโดยโจหลุยเธียเตอร์ ผมว่าที่มันน่าตกใจตรงที่ว่า 20 ปีที่แล้วจะมีสักกี่คนที่คิดได้แบบเนี้ย
เยอะมาก
หัวแบบนี้แล้วก็
เข้าใจป่ะ
ทำออกมาเป๊ะเดียบไม่ต้องแก้ละ
แล้วไม่มีบาน
แต่มันรกช่วงนี้รก
นี่บาน
ต้องบอกว่าเขาไม่มีบานเพราะเขาคิดมาเองหมดแล้วทุกอย่างของก็เป็นของสะสมที่เขาเก็บมาแล้วก็เอามาปะกับเข้ากับบ้าน
นิดนึงก็แต่งตัวไป
ใช่แต่ปะปีระหว่างทางเนี่ย20
พอดี
ปีที่อยู่มามีซ่อมมีแก้มีอะไรบ้างไหมปี
มี ก็เรื่องแอร์จะไม่ค่อย
maintain
ไอ้พวกระบบอะไรพวกนั้น
เย็นเพราะว่าบ้านเราไม่ได้กั้นเป็นห้องห้องมัน flow หมดเลยไงเราชอบให้มัน
มันโถงหมด
flow เดี๋ยวว่าจะเติมแอร์เพิ่มแล้วก็มีสระว่ายน้ำอยากเปลี่ยนเพราะเก่าแล้ว
ก็เป็นเรื่องงานระบบ แต่เรื่องสไตล์ไม่มีเปลี่ยน มีสระว่ายน้ำ
ห้องน้ำกับห้อง walk in นี่คือรวมกัน50 ล้าน
เกินนะพี่ว่าเกิน
น่าจะเกินนะพวกเนี่ยพวกบานเบิร์นเนี่ยฉลงฉลุพวกนี้มันก็มี
70
งานแพงหมดเลยบานของเก่าเนี่ยที่ติดแต่ละอันแต่ละอันเนี่ย
ราคาหมดอ่ะ เอา ว่าบางอย่างไม่มีมูลค่าในปัจจุบันแล้วด้วย
เดี๋ยวนี้ไม่มี
ผมให้70 ล้านอะ
ไม่รู้บอกตรงไม่รู้
ไม่รู้
ตัดเสื้อผ้าออกนะเพราะถ้ารวมเสื้อผ้าเป็นร้อยอยู่แล้ว
ถูก ตรงนี้เท่มาก
นี่คือบาร์ในห้องนอนนะฮะ
ห้องนอนไอเดียมาไงเนี่ยพี่
ทำไม
ไอเดียเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราเข้าห้องนอนปุ๊บมันเหมือนเพนท์เฮาส์โลกส่วนตัว
มุมบาร์ตรงนี้มีอะไรอยากจะแนะนำเป็นพิเศษอันนี้บาร์สั่งทำไหมป่ะปีหรือยกมา
สั่งทำหมดคิดเองหมดทุกอย่างคิดเองหมด
อันนี้ custom เลย
แล้วใครใช้บริการตรงนี้บ่อยสุด ตัวเอง
ป่ะปี
ดื่มเองคนเดียว
เราควรโฟกัสที่อันนี้ใช่ไหมถูยอดมุก
มันเป็นชุดมีโถเล็กโถกลางแล้วก็แก้วชุดเดียวกัน
เท่าไหร่ป่ะปีชุดนี้
ตอนนั้นพี่ซื้อ10 ล้านนะ
ตอนนั้นนะ
ตอนนู้นเพราะเป็นของฟาเบเช่แท้เลยเป็นยุคที่เขาทำเครื่องประดับให้ราชวงศ์ แบบของรัสเซีย ถ้าทางยุโรปคือคาเทียมันแพงมาก
ตอนนั้น 10ตอนนี้ไม่รู้ละมูลค่าไม่รู้ละ
ไม่รู้เพราะว่ามันเป็นเพชรแท้
ไฮไลท์คือนี่ครับฟอย
อะไรฮะพัด
เป็นพัดครับ
เพชรแท้เลยแล้วก็เป็นกระแท้
นี่
นี่เหรอเพชรแท้
เห็นไหมเพชรแท้ตรงดำๆอ่ะ
นั่นเพชรตรงกลาง
ครับ
แล้วอันนั้นยิ่งแพงใหญ่นั่นของตุรกี
นั่นเพชรเลยเหรอ
สีเขียวเนี่ยเหรอฮะ
อันโน้นเกือบ40 ล้าน
อันไหน
อันที่เป็นขนเนี่ย
อันนี้เหรอปะปี
ดูสิฉันมาวางกลายเป็นของปลอมไปเลย
อันนี้40 ล้าน
ใช่เป็นเพชรเหลี่ยมเก่า
อันนี้คือราคาสมัยนั้นนะที่ปะปีได้มา
ใช่
เดี๋ยวไปดูด้านในแบบปีมีอะไรน่าสนใจอีก
มาดูมาดูมาดู
นี่คือห้องนอนแบบปีเลย
เตียงนอนเนี่ยเตียงนอน
ปะปีนอนบนนี้เลยเหรอ
มันทั้งเท่แล้วมันก็ทั้งแรดอะเอาจริงๆเนี่ย
สวยไหม
เวลานอนปีต้องยกออกไหม
นี่ 500,000นะเนี่ย
ฮะ
อ๋ออันนี้ที่บอกว่า500,000
500,000ผืนนี้เป็นขนของสัตว์ชนิดหนึ่งซื้อที่นิวซีแลนด์
อันนี้ ขน หรอ
แกะ
แล้วตอนซื้อมาบอก please touch it
เขา
นี่เป็น natural color ด้วย
สีนี้ธรรมชาติ
โอ้เป็นสีเดิมเลย
ไม่ได้ย้อมเลยเธอดูสิมันสวย
นิ่มจริงนิ่มจริง
ใช่นิ่มจริงนิ่มจริง
แล้วมันนิ่มแบบ
นิ่มจริง
เตียงเนี่ยไม่ง่ายๆให้ช่างทำแต่เรามาเน้นไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์อย่างปลอกหมอนเนี่ยเธอเห็นอย่างเงี้ยใบเท่าไหร่เธอรู้ไหม1,000
เนี่ ย
กว่าเหรียญนะ
30,000
40,000 กว่าบาทนะต่อใบเนี่ยบ้าพวกเครื่องทรงเครื่องนอน
3-4 หมื่น
เวนิสอิตาลี
ปะปีถามนิดนึงสิมันนอนแล้วไม่บาดหน้าเหรอไอ้พวกดิ้นพวกเนี้ย
เนี่ยใบละ 50,000 ไม่เราไว้โชว์
อันนี้เวลานอนไม่ใช่ว่า
อย่างเดียวเลย
ปีนอนจริงๆ
อ๋อ
โดยตรง
ตรงนี้มึงนี่
แล้วเหรอเดี๋ยวไปนอนตรงนั้นเหรอ
นอน bean bag ปีนอน bean bag
แล้วเนี่ยพวกหัวเตียงนี่พวกนี้เนี่ยแบบปีเนี่ย
นี่แหละแพงแพงสุดๆนี่เวียดนามอันนี้จีน
อันเท่าไหร่ เท่าไหร่บ้างป่ะปี
อุ้ยมันซื้อเป็นชุดหลายตังค์หลายล้านน่ะหลายล้านน่ะมันมีเป็นชุดต้องดูอ่ะมันเป็นชุด
นี่คือเวียดนามอันนี้จีน
อันนี้จีนอันนี้จีน
จีน
มันเป็นประตูบ้านคนไง
ไม่แล้วเนี่ยรอบๆเลยนะถ้าเกิดเห็นดูดีๆเนี่ยรอบบ้านรอบห้องนอนเนี่ยเขาจะมีงานที่กรุด้วยไม้ตลอดเลย
ใช่ไม่ค่อยเห็นตามบ้านคน
detail ไง
นี่แล้วบัวด้วยพี่เผือกเนี่ยแล้วข้างบนด้วย
พวกนี้
นี่โลโก้พี่เห็นไหม
โอ้โห
มีโลโก้
ก็คือปีเท่ากับว่าบ้านปีเนี่ยคุยกับช่างโดยตรงเลยไม่ต้องมีค่า interior ไม่ต้องมีค่าสถาปนิก
ไม่มีผู้รับเหมา
มีคนเขียนโครงสร้างต้องมีพิมพ์เขียวเพื่อยื่นเขต
แค่นั้นเอง
แล้วคนนั้นแหละคือทำมาแล้วไม่ เราไม่ happy ไปในการ
อ๋อ
มันไม่ใช่ตัวตนเรา
ครับ
โหปะปีเอาจริงนะ
ตัวตนเรามันคืออย่างนี้ก็ออกแบบมาเป็นอะไรก็ไม่รู้
อืม
พูดตรงๆนะปะปีถ้าแบบนี้นะไม่มีใครทำได้
จริงเพราะเขาจะสื่อความฝันเราไม่ได้
ปะปีต้องทำเอง ไม่มีทาง20 ปีไม่ต้องเปลี่ยนแต่
ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้อง
ไม่
ว่า
เพิ่ม
ละบ้าน antique นะยิ่งเก่ายิ่งสวย
ใช่
คือฟูกนอนก็เราก็ใช้ปกติที่แบบว่าพอดีกับ size king size เรา
ใช่ใช่
ไปดูโซนตรงนู้นดีกว่ามันจะมีระดับที่เดินขึ้นไป
ไปเราไปดูกัน
โซนสันทนาการตรงนั้น
ตรงนู้น
ก็เป็นซาวน่ากับ steam เห็นไหมบ้านนี้มีครบหมดเลย
มีครบไม่ต้องไปไหนเลยอ่ะ
ไม่ต้องไปไหนเลย
ไม่ต้องไปไหนเลย
โอ้โห
โหแม่
โอ้โห โอ้โห
คือบ้านนี้เซอร์ไพรส์ทุกๆการเลี้ยว
สวยไหม โลกแตกนะ
ผมว่าคนสมัยนี้ก็ทำบ้านแบบนี้ไม่ได้หรอกพี่เผือก
ไม่ได้นี่20 ปีที่แล้วนะไม่ได้
ใช
อันนี้คือ
เพิ่งทำด้วย
่
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเศร้าเห็นไหม
ว้าเหงามาก
เหงา
ก็เธอต้องมาอยู่ด้วย พาเพื่อนเธอมาเยอะๆ
เอาเว้ยฟอยไอ้ฟอย
กูต้อจนแบบน่าเกลียดจากุซี่เท่าไหร่ครับปี
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วทำนานแล้วอ่ะ
5 ล้านได้ไหม
ไม่ถึงหรอก
ไม่น่าถึงนะแค่ระบบ
2 ล้าน
ไม่ถึงพี่ว่าไม่ถึง
ล้าน
คือ
ล้านหนึ่งอาจจะได้
ถ้าเป็นยุคนี้เราก็วางอ่างสำเร็จไปเลยแต่นี่คือปูกระเบื้องเอง
ปูเองคิดลายเอง
แค่งานระบบที่ต้องมาลง
ดีดี
นี่ ยังมีที่เหลือประมาณเกือบ200 วาที่ยังไม่ได้ทำอะไร
ยังไม่ได้สร้างเลย
ผมคิดว่ามันแค่เข้าจาก 81นี่มันเพิ่งมาเพิ่ง
นี่คือเหลือ
นี่ไงทะลุเลยแล้วก็เดินข้ามมาเนี่ยเธอดูเดี๋ยวมีสะพาน
เห็นเนี่ยโอ้
ปีฟอกเงินปะเนี่ยทำไมรวยจังอะ
ตายแล้วฟอกอะไรฉันหาทำงานด้วยความสุจริต
ร
สองมือทำ
วยไป
ไปคุยดีกว่าว่าปะปีเนี่ยมีทุกวันนี้ได้ไงไป
ปีไปคุยกันต่อไหม
ทุกคนก็บอกว่าทำไมรวยไว
คุยกับหน้ากล้องเหรอ
ปีไปคุยกันไหม
อ๋อเงินน้ำไมเหรอ
ไปคุยกันต่อดีกว่า
อ๋อไปคุยกับไมเหรอ อีนี่ก็ปะปีครับบ้านหลังนี้ปะปีไม่มี interior ไม่มีผู้รับเหมาปะปีดูหน้างานเองเลือกของทุกอย่างเองปะปีบอกข้อดีข้อเสียของมันหน่อยอ่ะข้อดีเราเห็นแล้วมันได้ดั่งใจเนาะ 20 ปีไม่ต้องเปลี่ยนเลย
อ่า ใช่ข้อเสียคือเราเหนื่อย ตอนนั้นน้ำหนักลดเลยเหลือ51ตอนนั้นเราซื้อเองของเองเราเลยรู้หมดไง
เป็นไง มันก็จะรู้
เพราะเราซื้อทุกกระเบื้องทุกอะไรทุก detail ผ้ามงผ้าม่านเนี่ยไปซื้อเองหมดเลยนะแต่ไม่เคยรวบรวมว่าเท่าไหร่อะไรอย่างไง
อืม
เราไม่เคยไปรวมเราไม่มีงบไง
แต่ ทุกอย่างเป๊ะ
วิธีนะถ้าอยากได้แบบที่เราต้องการอันนี้ไอเดียพี่นะไปที่จตุจักรพี่ซื้ออย่างนี้เลยซื้อ100 เล่มหนังสือ
ไอแบบบ้าน
แบบบ้านแล้วก็มาตัดห้องนี้แบบนี้เราคิดเลยเองเลยห้องนี้แบบนี้เดินไปตรง
อ๋อซื้อแบบนั้น
ผสมเล่มนี้ปึ๊บปึ๊บ
นี้เจออะไร อันนี้เป็นอะไรแล้วนี่แหละคือแบบที่พี่อธิบายให้คนที่เขียนพิมพ์เขียว
อ๋อ reference
ไม่งั้นบ้านทุกบ้านก็คือจะเป็นไอเดียของคนออกแบบไม่ใช่ไอเดียของคนอยู่แต่พี่ไม่พี่จะให้เขาเห็นภาพเดินมาตรงนี้ต้องอย่างนี้ตรงนี้จะต้องมี step อย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะเขียนออกมา
แต่สุดท้ายบ้านหลังนี้ที่บอกว่าน่าจะเป็นหลังแรกที่ไม่มีการบานปลายสักบาทเพราะว่าป่าปีไม่มีการตั้งงบนั่นเองเพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายๆถ้าใครไม่อยากบานปลาย
ก็คือ
อย่าตั้งงบ
โอ้โห
<laughs>
ตรงนี้ก็คือเรียกว่าเป็นบ้านพันล้านได้
จับต้องอะไรก็เฮง
ใช่
ไม่ได้เลยตรงนี้
นะ ลาดพร้าว81
ก็น่าจะเป็นบ้านฉันนะตอแหลสุด
เรียบด่วน <laughs> เอาละวันนี้ปะปีเดี๋ยวเราไปคุยกันนอกรอบดีกว่า ขอบคุณอาณาจักรเรียกว่าพันล้านเขาเรียกบารมีอ่ะบารมีถึงของทุกอย่างมันเลยมาอยู่ในตัวปีไง
ใช่ ของมันเลยอยู่ได้ใช่
ขอบคุณปีคุณชูชัยมากๆที่มาเปิดบ้านให้เรานะแล้วก็ไว้ให้หนูมาเล่นใหม่เนาะ
ครับ ครับ
แล้วอย่าลืมนะปีพาไปชูชัย The Universe YouTube อันใหม่ของปี
เอ้ย
ฝากรายการ
แต่ยังไม่มีเวลาไปทำเลยนะแค่พวกรายการมาหาพี่ก็หมดเวลาแล้ว
นี่
เอางี้สิปีอ่ะก็จ่ายตังค์ผลิตเดี๋ยวหนูเป็นพิธีกรให้
เรียกหนู
ได้เลย
ทีมเนี่ยหนู
เรียกหนูเรียก
ได้
มีทีมเนี่ยคอย
หนู
เลย
24 ชั่วโมงไหวเปล่าปีจะทำ24ชั่วโมงนะ
ผลิตให้ ได้แต่หนูขอ2 กะลัด2กะลัดต่อเทป
ฮะ อ๋อ หมูไม่ขอ2กะลัด
ขอ2 เม็ดละกัน2กะลัดไม่มี
2 เม็ด
อุ้ย 2 เม็ด
2 เม็ด
เพชรเหรอ
เพชร
ไม่รู้ไปคิดเอาเอง
อย่างวอลเปเปอร์อย่างเงี้ยแหละปะปี
หามาทีไรโอ้ยมันไม่ใช่เป็นแนวอย่างเงี้ยนี่มันมาจากยุโรปถูกมากนะเพราะอะไรรู้ไหม
ฮะ
คนที่ติด wall ก็บอกวอลเปเปอร์พวกนี้คือคนไม่ใช้แล้วบอกตายแล้วเอามาให้ฉันเป็น
ใช่
modern กันหมดกลายเป็นฉันมาติดมีแต่คนบอกสวยเหลือเกินแล้วก็ถามก็บอกมีอีกไหมบอกไม่มีแล้วคุณชูชัยตารางเมตรละ200
มันไม่มีใครใช้ ใช่
กว่าบาท
ไม่มีคนใช้มันคือมันว่า
ถูกมากเขาบอกว่าแทบจะทิ้งอยู่แล้วคุณชูชัยเอาคิดแค่
ตาไม่ถึงไง
ใช่
200 กว่าบาทคิดดูสิฉันเสียดายมากบอกรีบเอามาเลยฉันชอบมาก
และนี่คือก็ตั้งแต่บ้าน20 ปีที่แล้วแล้วดูลายเขา
เนี่ยยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
มาดูลาย detail เขา
ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
ลายต่อลายนะจ๊ะ
นี่ไม่ได้ช่างชุยๆนะแต่ละลายก็ไม่เหมือนกันด้วยเล็กๆ
เนี่ย
เดี๋ยวดูสิเราจะเลือกลายไม่เหมือนกัน
น้อยๆ
ถ้าดูตอนนี้แล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง One Playground ด้วยนะครับ
หรือว่าถ้าเพื่อนๆ อยากจะดูรายการอื่นในช่อง OnePlayground สามารถกดดูในตรงนี้เลยใช่ไหมปี
ใช่เลย
ตรงนี้เลยปี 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 ปีดูสิ ปีชี้แก้มหนูสิ ปี